วันนี้ก็แวะร้านแกงใต้เจ้าประจำอีกแล้วนะคะ วิภาวดีขาออกค่ะ ร้านแกงใต้ร้านนี้นะคะ เป็นร้านประจำของกำภูรัชนีเลยนะคะ ถ้าไปทางอีสานทางเหนือเนี่ยต้องแวะทานเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทีมงานก็สั่งแบบว่าไม่อั้นเลยนะคะ อยากกินอะไรก็สั่งเลย
ปลาดุกทอดครับปลาดุกทอด
นี่แจ็คกี้ก็สั่งนะคะ
อุ้ยดูกุ้งหวานนี่ดูกุ้งหวานนะ
กุ้งหวานเอามาเลยค่ะ แต่เคี้ยวไม่ไหวแล้วนะคะปากเหงือกค่ะ
คือไม่ไหวแต่กุ้งหวานนี่กุ้งหวานนี่ก็ต้องกินนี่เขาเป็นเครื่องของน้ำ
อ๋อ มันเป็นเครื่องของ
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวยำ
จ้าข้าวคลุกกะปิข้าวคลุกกะปิ
นี่เราก็สั่งปลาดุกนะคะมากันเยอะขนาดนี้ตัวเดียวไม่พอ
นี่ครับ ของ โปรดคุณกำภูครับอันนี้
ของโปรด โปรดไปไกลๆ
<laughs> คั่วกลิ้งเนื้อพี่คั่วกลิ้งหมู พริกแกงเขาถึงเครื่องถึงเครื่อง
คั่วกลิ้งเนื้อคั่วกลิ้งหมู อันนี้ของโปรดคุณกำภูหมดเลยเหรอคะ
นี่แกงเผ็ดครับ
มีอะไรที่ไม่โปรดบ้างคะเนี่ย
ผมนี่แหละ
<laughs> เล่นตัวเองอีกแล้ว เขาจะเขียนราคาอาหารไว้ข้างหน้าเลยนะคะคั่วกลิ้ง70อันนี้เป็นรายการอาหารนะคะ ราดข้าว2อย่างก็55จ้า อร่อยไม่อร่อยก็ดูจากกระทะนะคะ นี่เป็นของร้านทั้งหมดเลยนะคะ เรียกว่าผัดจนกระทะทะลุเลยค่ะ อุ๊ยอันนี้อะไรคะเนี่ย
ไก่ขมิ้นต้มยำไก่
ต้มไก่ขมิ้นค่ะ
ขมิ้นใช่ไหมครับต้มไก่ขมิ้น
อันนี้เนี่ยทีเด็ดของแกงใต้เขาเลยนะคะ
โอ้โห
ต้องมีค่ะ ถ้าร้านไหนทำแกงขมิ้นอร่อยร้านนั้นกินได้ค่ะ
หอมมาก
หอมมาก จะอร่อยหรือเปล่านะ
หอมมาก
ต้องชิม ขนมจีนก็มีนะคะ น้ำยากะทิล้นล้นหม้อเลยจ้า โอ้โห
ปลาอะไรครับพี่
ปลาเข้าไป40แล้วหาแฟนไม่ได้อะค่ะ
อันนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้วครับพี่
เราเห็นข้างหลังนะคะ พอเห็นข้างหลังเราก็อยากเห็นข้างหน้า พี่คะ พี่คะ พี่คะหันหน้ามาหน่อยได้ไหมคะ โอ้ย พอหันหน้ามาแล้วอยากหงายหลังเลยค่ะ
คั่วเนื้อ
เขาบอกของโปรดคุณกำภูว่างั้นนะ
ของโปรดครับ
ตัวนี้มันครบแล้วนี่ครบแล้วนะ
เขาเรียกคั่วกลิ้งเนื้อนะ
หัว
เขาทำคั่วกลิ้งเนื้อแบบเป็นชิ้นๆนะที่เนี่ยอร่อย เนี่ย
อุ้ยข้าวเยอะขนาดนี้กินหมดไหมคะ
ไม่น่าเหลือนะวันนี้
ไหนบอกว่าจะลดแป้งไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เหลือไม่ก็ลดพวกแป้งทาหน้าแป้งอะไรพวกนี้
<laughs>
ลดแน่นอน
ลดแป้งทาหน้า ไอ้ที่ไม่ลดคือแป้งจากจานเนี่ยจะ
แป้งจากข้าว
จัดเต็มเหมือนเดิม
เอ้าทำไมมารวมอยู่ที่นี่อย่างเดียวเลยอ่ะ
เขาคิดว่าเป็นของโปรดคุณไงคะ ก็หัวโต๊ะต้องจ่ายอะค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ
ยกมือรับไม่ทันเลย
<laughs> สำนึกไม่ทันเลยนะคะว่า
ฉุกเฉินมาก สำนึกไม่ทันเลยนะ
จะต้องจ่าย
สำนึกไม่ทันเลย
อะไรอะไรคุณแจ็คกี้คุณไวๆเลยคะ
เดี๋ยวมันมีแต่เนื้อนะเดี๋ยวจะกินไม่ได้นะเอาหมู
มีแต่เนื้อ
อันนี้เป็นเนื้อเอาหมูนะ
อ๋อ เอาหมู อ๋อ นึกว่าจะกินผักที่ไหนได้มันจะกินเนื้อหมูกันจ้า
แล้วนี่อันนี้แกงอะไรเนี่ย
แกงลูกปลา
ลูกปลาแกงพริกค่ะคั่วพริกลูกปลา
คั่วพริกลูกปลาอันนี้ใต้แท้
เล็กๆ
จริงป่ะ
ค่ะเพราะว่าคน
อนุบาลอยู่เลยเนอะ
น่าสงสารเนาะยังไม่ทันได้โตเป็นสาว
เป็นสาว
เป็นแค่ลูกปลาก็ตายแล้ว
ทำไมเอามาหิดกันอย่างนี้ใจคอ
อย่าให้น้องตาย
อย่าให้เหลืออย่าให้น้องตาย
น้องตายฟรี
เราต้องกิน
คั่วกลิ้งหมู คั่วกลิ้งหมูที่นี่ไม่เหมือน
เอาจริงๆเมื่อกี้ฉันนึกว่าแกจะสั่งผักมากินบอกว่ามีแต่เนื้อกลัวกินไม่ได้ มันสั่งหมูจ้า
ทีมหมูมาทางนี้อ่ะทีหมู
ไม่มีเมนูผัก
ทีหมู
กินในนี้แล้วกัน
เอานี่ไงคะเขามีผักสดให้ด้วยนะคะ
นี่มะระนี่มะระ
อุ้ยอายุได้ใช่ไหมคะ แต่หน้าตายังอ้ออยู่นะ มะระบ้านคุณหวานล่ะคะ หวานใช่ไหมจ๊ะโอเคจ้าหวานมากดูหน้า อันนี้สาวใต้รักจริงนะคะพยักหน้าเงือกๆนี่คืออร่อยนะคะ
สาวแตงกัน
ร่อยร่อยแรงนะ ส่วนนี้หนุ่มนครสวรรค์นะคะอย่าไปบ้านมันนะคะเดี๋ยวเลี้ยงลูกชิ้นหัวนมค่ะซึ่งเรากินไม่ได้
ไปไม่เป็นเลยพอเจอ
เครื่องแกงพริกอ่ะ
เขาบอกว่าอร่อยสูตรก็มาค่ะอันนี้สาวกระบี่นะคะบอกสูตรเรียบร้อยใครไม่รู้ใจบุญ
เรียกอะไรเนี่ยแกงหรือว่าผัก
แกงพริกลูกกุ้งลูกปลา
ลูกกุ้งลูกปลา
ค่ะทุกคนใจบุญมากเลยนะคะตักไม่ยั้งค่ะ
อร่อยอร่อย
ปลาซิวปลาสร้อย
แคลเซียมเน้นๆนะคะกินแล้วไม่อ้วนนะคะ
ใบนี่ใบลาใบลา
ใบลาหรือยี่หร่า
เหมือนใบลาเหมือนกัน
อันเดียวกันไหม
ยี่หร่านั่นแหละ
ภาษาใต้เขาเรียกใบลา
ใบลากับยี่หร่าอันเดียวกันนะคะ จริงๆอ่ะดิฉันดูแล้วมันมีแต่แนวเผ็ดๆค่ะ มันมีแต่แนวเผ็ดๆแล้วดิฉันนะแพ้ยาสีฟัน
หมูหวาน แล้วก็
ปากบานอยู่ค่ะตอนนี้
ก็ดีนะคุณรัชนีถ้าเป็นนานๆจะผอม เพราะมันจะกินอะไรไม่ได้
มันก็สวยใช่ไหมล่ะ
ใช่
อร่อยใช่ไหมคะทุกคนคะ วันข้างหน้ามาอีกไหมคะ
ก็เห็นมาทุกทีที่ผ่าน
เจ้าของร้านใจดีน่ารักด้วยค่ะ
เจ้าของบ้านครับเจ้าของบ้าน
วันก่อนก็แถมนู่นแถมนี่ให้แต่วันนี้แกไม่อยู่สงสัยจะไม่มีแถม
อยู่แกตักให้อยู่เมื่อกี้นี้
อ๋อเหรอ
แกตักกับข้าวให้อยู่
อันนี้เฮียเขากินคนเดียวเลยนะคะไม่น่าเชื่อค่ะไม่เผ็ดเหรอคะ
เขาทำอร่อยแต่มันก็เผ็ดแหละแต่ว่า
เผ็ดมากเลยใช่ไหมคะ
เพราะที่เขาทำอร่อยเพราะว่าคือเนื้อเนี่ยมันต้องทำถึงพริกถึงขิงแบบนี้ ถึงเครื่อง
ถึงจะอร่อยใช่ไหม
เผ็ดจัดจ้านในย่านนี้เลย
เขาขอกินด้วยได้ไหมอะคะ
ก็ตามสบายเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเผ็ดสะสมนะ
เผ็ดสะสมนี่เหมือนฝนตกสะสมไหมคะ
เหมือนดอกเบี้ยสะสมอะเหมือนเงินฝากแบบสะสม
กินเถอะค่ะพี่ กินค่ะ อุ้ย คนไทย
ใช่ครับมันน่าจะเป็นผักแหละมันคงไม่ใช่ปลาหรอกหน้าตาแบบนั้น น่าจะผัก
อันนี้เขาเรียกว่าพูดภาษาเดียวกันนะคะคุยกันรู้เรื่องทุกประโยคนะคะ
มันเป็นอะไรที่คน
เอาละค่ะ เราหมดเรื่องจะคุยแล้วเราคุยเรื่องสมัยกำภูบวชนะคะ
ก็หมายถึงว่าเขาถามว่าสมัยเป็นสามเณรเนี่ยเป็นพระเนี่ย พะโล้ต้องมีทุกมื้อไหม
คำตอบคือ
ก็ส่วนใหญ่นะ แต่ตอนนี้พระก็ถามว่าพระชอบฉันไหมก็ไม่ค่อยชอบนะ คือคนอาจจะคิดว่า ถวายพระก็ต้องนำหน้าด้วยพระเช่นพะโล้ใช่ไหม อันนี้พระจะชอบไม่งั้นเขาไม่เรียกพะโล้แกงพะแนงพะแนงที่มีพระนะ พะโล้พะแนง
พระโจ้มีไหมพระโจ้
ไม่ พระโจ้อยู่นี่ตอนนี้พระก็จะแบบเจอแบบนี้บ่อยๆก็จะไม่ค่อยชอบฉัน
อ๋อแต่ยอมชอบทำนะ
ก็จะฉันใช่ โยมคิดว่ามันอร่อยของดีทำยาก แต่พระก็จะชอบกินน้ำพริก
อ๋อ
กินอะไรเผ็ดๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ผัดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหมูแท้ๆเนี่ย
โยมโยมทั้งหลายโปรดเข้าใจนะคะโยมโยมค่ะนะโปรดเข้าใจนะคะ
แต่ก็อย่าไปตัดพะโล้บอกว่ามหากำภูบอก เพราะว่าเดี๋ยวพระจะด่าเอาไอ้เวร
<laughs> เดี๋ยวพระรูปอื่นไม่ได้กิน ไม่ได้ฉัน
อาตมาก็ฉันเผ็ดไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย
<laughs> แต่ว่าไข่ลูกสุดท้ายแล้วนะคะ แบ็คปี้ มีไข่ไหม
หมูฟองเดียวมาขออีกฟองเลยไหม
<laughs> จะได้ครบสองเหรอจ๊ะ
เฮ้ยเรายังไม่กินเลย
เอาไปไม่ออกป่ะ
เอาเลย
เพราะว่าเห็นไม่เคยกินไง
อันนี้คือยังไงคะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
คือเขาเป็นเทศบาลถ้าอะไรเหลืออะไรเขาจะเก็บกวาด
เอาไปเถอะอร่อยก็กินไปอย่าให้กูได้กิน
<laughs>
อร่อยก็กินเลยอย่าให้กูได้กิน
ไม่สำนึกด้วยเป็นไงไม่สำนึกด้วย
อร่อยก็กิน
ไม่สำนึกด้วยเป็นไง
ไม่สำนึก
อร่อยก็กิน
ทำอะไรผมไม่ได้ กินให้อร่อยไปเลย
เพราะอาหารเขามันรสจัดเนาะเพราะฉะนั้นสไตล์อาหารใต้เนี่ยเขาจะรสจัด อย่างหนึ่งเขาต้องมีพะโล้กับหมูหวานเอาไว้
เอาไว้เบรก
คุณรัชนี
อะไรอีกล่ะ
ถ้าเอาไว้เบรกอะ ร้านอะไรยนต์ก็คงใส่ ให้ทุกคันไปแล้วมั้ง มันไม่ใช่เอาไว้เบรกเอาไว้ลดความเผ็ด ถ้าเบรกนุ่นไปร้านอู่อะไรรถยนต์นุ่น โอ้
อันนี้คืออิ่มแล้วใช่ไหมคะสมองลดแล่นนะ
คือใคร
ปกติไม่ค่อยมีมุกหรอกค่ะมีก็ไม่ค่อยขำ
จะเอาหมูหวานเอาไว้เบรกโอ้ดีเนาะ ซื้อไว้สักถุงนะ คนขับรถจะได้ไม่ต้องเบรกเอาวางหมูหวานไว้ตรงนั้นแหละ
แทบไม่มีอะไรเหลือเลยนะคะคณะนี้โอ้โห
มันกินเห็นว่ามันเผ็ดเนี่ย
น่าเลี้ยงจริงๆเลย
ว่ามันเผ็ดแล้วกินเนี้ยแก้เผ็ด ไม่ถึงที่แบบ
เราวันนี้เราสั่งไม่เยอะนะคะเราสั่งมาแค่5อย่างหมดทุกจานเลยน่าภูมิใจมากเลยค่ะพี่กำภูค่ะ
อร่อย
ขอบคุณนะคะ
ของเขาอร่อยเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้พี่เขากำลังเก็บตังค์นะคะ เจ้าของร้านเห็นต้องดีใจแน่เลย
490 บาท
ไงคะย่อมเยาไหมคะแล้วเนื้อทั้งนั้นเลยค่ะ
เน้นเน้นเน้น
เนาะไม่มีผักเลยผักให้แถมฟรีอ๋อมีขนมด้วยนะ รับไหมคะเฉาก๊วยค่ะดำดีนะคะพี่
มี อย่างเดียวเหรอฮะเฉาก๊วยอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ดำดีนะ
พระ
อุ๊ยไม่มีเฉาก๊วยนี่หนูออน ปกติเขาจะมีเฉาก๊วยวันนี้เป็นเมนูต้มถั่วเขียวนะคะ
เรื่องอะไรคะ
กับลอดช่องเอาถั่วเขียวค่ะเขาก็จะให้ตักฟรีเลยนะคะไม่คิดสตังค์เป็นไงคะน่ารักไหมคะ นี่ค่ะเป็นถ้วยแบบนี้ เดี๋ยวไปเสิร์ฟคุณกำภูก่อนนะฝากถือมาด้วยจ้ะ โอ้ยวันนี้ไม่มีของดำค่ะวันนี้มีแต่ของเขียว
อะไรครับถั่ว
ต้มถั่วเขียวกับลอดช่อง
โอ้ของแท้ของแท้ขอบคุณครับ
เขียวทั้งคู่เลยพี่อยากได้เขียวแบบไหน
ฮะ
เอาลอดช่องด้วยไหมอีกถ้วยไหม
อ๋อมีลอดช่องด้วยเหรออันนี้ถั่วดีแล้ว
ใช่ค่ะ ถั่วดีแล้วเนาะเสริมโปรตีน
ลอดช่องมันเป็นแป้งแต่ก็กินได้อยู่
ถั่วเขียวเป็นอะไรคะ
เป็น เป็นโปรตีน เป็นโปรตีน
เป็นพืช
เออ เอาเป็นพืชให้โปรตีนไง
อืม
เนี่ยพวกถั่วเนี่ยให้โปรตีน
จ้า
อย่างเช่นพวกเต้าหู้พวก อะไรพวกเนี้ย
เป็นข้อมูลใหม่มากๆเลยค่ะแพทย์ยังไม่รู้เลยนะคะเนี่ย
โปรตีน แพทย์ไม่ได้เรียนมาเดี๋ยว
โอ้เหรอคะ แล้วคุณเรียนมาเพื่ออะไรคะ
โปรดทราบ
และ
โปรดพิจารณา
นี้ด้วยแล้วเผ็ดจัดเลยอ่ะ
อุ๊ย
เนี่ยไปของหวานกันแล้วยังอยู่กับของเผ็ดอยู่เลย
อันนี้ ทำไมเกิดอะไรขึ้นคะแจ๊คคะ
พี่เขาน่ารักมาก
มันอร่อย
อ๋อเก็บเหรอคะ
กินไม่กินข้าว
จะทิ้งก็
เล็ม
ด้วยนะ
เสียดายจะทิ้งก็เสียดายเพราะมันอร่อย
แล้วกินไม่มีข้าวเลยนะ
เผ็ด
เมื่อก่อนทำงานอยู่เทศบาล
ไม่เผ็ดเหรอ อ๋ออยู่แผนกอะไรคะ
แผนกเก็บของ เก็บของเหลือ
เก็บกวาด
เก็บกวาด
แต่เขาจะไม่ปล่อยให้ของเหลือในจานเด็ดขาด
อ๋อนี่คนอย่างเงี้ยจะรวยค่ะแต่ตอนนี้จนไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวรอวันรวยแป๊บหนึ่ง
อนาคตรวย
คุณเสียเยอะ
รอวันที่ 16นี้
วิถียูทูบเบอร์ เนี่ย เวลาจะกินนะฮะ เวลาจะกินต้องห่อตัวลงมานิดหน่อยแล้วก็พยายามทำคอให้สั้น ถามว่าเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันตรงกับกรอบของกล้องพอดี <laughs> นะฮะ
เวลากินข้าวกล้องนะต้องกินเล็กๆ
หลังกล้องหลังกล้องยกโต๊ะ
ต้องทำตัวคอสั้น มันจะได้ตรงกรอบไม่งั้นหัวจะขาด
เราอิ่มแล้วเราก็จะลาจากแล้วนะคะ อาเฮีย อาเฮียฮะอาเฮีย โอ้แต่งตัวรถมากเลยค่ะอาเฮีย
แต่งตัวเป็นนางเลยนะฮะ
ว่าตาย